สวัสดีค่ะ เจ้าหญิงเคท ดัชเชสแห่งเคมบริดจ์เผยพระรูปส่วนพระองค์3รูป ด้วยพระอิริยาบถสวยสดใส ในโอกาสที่พระองค์มีพระชนมายุครบ 40 พรรษา พระรูปทั้ง3ภาพของดัชเชสแห่งเคมบริดจ์ถูกเผยแพร่ต่อสาธารณชน เนื่องในโอกาสที่ดัชเชสแห่งเคมบริดจ์ทรงมีพระชนมายุครบรอบ 40 พรรษา ในวันอาทิตย์ที่ผ่านมาตามเวลาในท้องถิ่น โดยพระรูปทั้งหมดถูกถ่ายภายในสวนคิวการ์เด้นทางตะวันตกของกรุงลอนดอน เมื่อเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้ว โดยฝีมือของเปาโล โรเวอร์ซีช่างภาพชื่อดังชาวอิตาลี แต่ละภาพจะเห็นพระอิริยาบถที่ผ่อนคลายของดัชเชสแห่งเคมบริดจ์ในฉลองพระองค์ที่ออกแบบโดยอเล็กซานเดอร์แม็กควีนดีไซเนอร์ชื่อดัง จากภาพแรกที่ดัชเชสทรงฉลองพระองค์สีแดง พระองค์ทรงพระกุณฑลของสมเด็จพระราชินีนาถเอลิซาเบธที่2ที่ทรงประทานให้ยืม ขณะที่อีกภาพหนึ่ง เจ้าหญิงเคททรงพระกุณฑลที่เคยเป็นของเจ้าหญิงไดอาน่า เจ้าหญิงแห่งเวลส์ ซึ่งมีศักดิ์เป็นพระสัตสุของพระองค์ โรเวอร์ซี่ช่างภาพของงานนี้ ระบุว่าภาพถ่ายชุดนี้ของดัชเชสแห่งเคมบริดจ์เป็นช่วงขณะหนึ่งแห่งความสุข พร้อมกล่าวชื่นชมดัชเชสแห่งเคมบริดจ์ว่าทรงมีพลังบวก และพระองค์จะนำความหวังมาให้แก่คนทั้งโลก โดยการถ่ายภาพครั้งนี้ได้ถ่ายทอดความอบอุ่น ความเป็นกันเองที่ฉายออกมาทางพระเนตรของพระองค์ และรอยยิ้มของพระองค์ก็แสดงให้เห็นถึงความเอื้ออาทรจากพระทัยของพระองค์ โดยหลังจากนี้พระรูปทั้งหมดจะถูกนำไปจัดแสดงชั่วคราวตามสถานที่ต่างๆหลายแห่ง ซึ่งยังไม่มีการระบุสถานที่ชัดเจน ก่อนที่จะนำไปจัดแสดงถาวรที่แกลเลอรี่ภาพถ่ายบุคคลแห่งชาติในกรุงลอนดอน ที่จะเปิดให้เข้าชมอีกครั้งในปี 2023 ขอขอบคุณที่มาจาก Sky News ค่ะ